ไอ้เหี้ยดูมุมนี้มันโคตรดูดีเลยสัตว์ใส่เนคไทเลยไอ้เหี้ย
<laughs> แน่นอนบอกว่าใส่เนคไทจะหล่อขึ้น 10% นะครับ หาจะอ้วนอะไรก็ไอ้เหี้ยลืม นะครับพบกับเที่ยงกินไรกับไอ้ห้ากินนี่เราจะไปกินอย่างกันเพื่อน
กิน
เราจะไปกินร้านไหน
เอ๊ะต้องถาม content creator
น้องแก้วันนี้ให้ไปกินอย่างกันครับผม
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็บอกชื่อร้านมาก่อนเราจะได้เปิดถูก บอกหูชื่อร้าน อ๋อโอเคบอกหูชื่อร้านนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูว่าเที่ยงนี้เราจะไปกินอย่างกันไป
เสียงไงวะกัน
ร้านนี้รับรองว่าว้าว
รับรองว่าว้าว
ว้าว ว้าว
ว้าวไม่เคยเจออะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อน
ไม่เคยคิดเลยว่าต้องมากินเนี่ย
<laughs> ทางนี้ผมก็ผมเคยไปต้องไปพอว่าเขาจะปาผมไปกินอย่างแต่วันนี้ คนอื่นเคยไปหมดละ
อืม
ฮะ
โอเค
บ่เคยเหมือนกัน
เกือบเฮาก็เกือบว่าจะไปแหละ
อ๋อคือแปดๆวันๆตามนี่อยู่
อืม
เฮาอยู่กันแถวแถวบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้านะครับหรือหนองปลาคั่งนั่นเองวันนี้เราก็จะไปดูว่าร้านที่เราไปกินคือร้านอย่างกันแน่
เวลาอู้พอกล้องพวกอะ พออย่างกับมาหัว
เฮ้ยพอ เฮ้ยมันก็ต้องแบบเอ๊ะเราดูแบบบรรยากาศแบบดูไปกะไปดู
ลบตา
ฮะ
เหมือนลบตาครับ
ห้ามได้เขินกล้องหรอก
อาเขิน
เขินมึงเนี่ยไอ้เหี้ย อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าเขาจะโจดลาบกันตั้งเมื่อวันเลยนะ
คุณคิดถูกครับ
เออ my god ไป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 เลยล่นไปเลยเฮาอะ
ฮะ
ล่นไปเลย อ่ะถึงแล้วนะครับร้าน ลาบบัวตอง ถ่ายแล้วกัน <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านลาบบัวตองครับผมซึ่งอยู่แถวๆหิวข้าวเว้ย <laughs> ตอง ลาบบัวตองนะครับอยู่แถวๆมอพายัพหลังมอพายัพเขาว่าหลังว่าหน้าวะ
นะ
หน้ามอพายัพตอนนี้เขาก็สั่งกับข้าวเวลาเดี๋ยวรอมาดูว่ากับข้าวของเราวันนี้เป็นไงบ้างไปหิวข้าวแต่ละเลยนะ มาแล้ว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  โอ้ my god กินนะกะสู กินนะกะ ผักกาดครับผม ไปจดลาบกันเลยทีเดียว โอ้เดี๋ยวน้องเนอ
เป็นหยัง
หืม
เป็นหยัง
กึดอยู่ว่ารสชาติเป็นอะไร นักเครื่องเทศบอกเผ็ดก็ปัจจัยละเริ่มมาแล้วไอ้เหี้ย หอมเครื่องเทศ ลาบนี่มันจะแบบ ลาบที่มันแหลวๆขนาดนั้นนะครับมันจะแบบดูเหมือน ลาบมาแบบพอประมาณพอประมาณ
เราไปกับซอ
วันนี้เราสั่งมา3อย่างตอนนี้นะครับก็คือลาบควาย ลาบหมูคั่วแล้วก็ ต้มแซ่บอันนี้เป็นต้มแซ่บอย่าง
แซ่บหมู
ต้มแซ่บหมู
ไอ้เหี้ย <coughs> แซ่บหมูกำไรฮะด้วยหัวต้มเห็ดไอ้สัส
เดี๋ยวเขาสั่งมาอย่างก็คืออ่อมเนื้อ
โจ๊ด
โจดแหมลำ เหมาะเลย ต่อไปขอลาบหมูคั่วแล้วกัน ฮ้านนี้เหมือนแบบเครื่องเทศมันจะมีกลิ่นมากกว่าไม่ใช่หมายถึงว่ามีกลิ่นบดีนะหมายถึงว่ามันกลิ่นของสมุนไพรอ่ะ
เรื่องสูตรเนาะ
เออ มันโอเคนะ
ต่อไปต้มแซ่บต้มแซ่บ
ดูจิ้นหมูที่นี่หน้าตาจะแปลกๆหน่อยนะครับ
อันนั้นมันเฮด
อ๋อ
เออ
อ๋อเห็ดอะ โอเคโอเคเห็ด หมูเลยแล้วกัน โอเคหมู หมูแบบนุ่ม นุ่มนะครับละลาย แต่รสไม่ได้เปรี้ยวจัดขนาดนั้นอ่ะไม่ได้จัดขนาดนั้น คนไม่ได้ชอบเปรี้ยวมากก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าใครมักส้มก็บอกเพื่อนเอาส้มให้หน่อยแล้วกันนะผมเนี่ยมักส้มแต่ว่านี่ก็มันก็โอเคนะหรือว่ามันส้มแล้ว หาว่ามันผสมว่าเพราะหามักส้มจริงมั้ยอยู่จริงมั้ย
อ่ะ สงสารตากล้องเมื่อตากล้องไม่ได้กินนะ
บอกจริงๆว่าเออ
เออเป็นยังปล่อยมัน
กับมาส้ม
ไม่เนาะมาส้มมันเนาะ เออมันค่อยส้ม ถ้าเกิดใครมักส้มก็บอกว่าส้มหน่อยนะครับ
ครับ
แกงอ่อมครับ ควันดูน่ากิน เฮ้ควันมาขนาดนี้ต้องเล่นมุกคาดสิงแล้วก็
หมดเลยค่ะ
อร่อย
ฮ้อน บอ
อะไรคะเนี่ย
ลำ หอมเออร้านที่นี่นี่ดีที่หอมได้เลยอ่ะ ดีนะมันจะดีที่หอม
โอ้ ไม่นานนะ
อ๋อ โอเครีวิวครบ4อย่างแล้ว ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม ไปตากล้องกินข้าว
นี่คำสุดท้ายนี่ปั๊บเข้าไป
เรียบร้อย เสี่ยงเหลือง บอกเลยข้อดีของร้านนี้ก็คือกลิ่น เครื่องเทศนะซึ่งมันแบบ มันขึ้นสมองมันหอมอ่ะ แต่ผมมากนะ แต่บอกก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นลิ้นของผม ลำทั้งสี่อย่างนะผมว่า แกงอ่อมลำ
เรามาโหวตกันมาว่า อันดับหนึ่งของเราสามคนนี่ไอ้ตรงหรือเปล่า
ก็ เอา
อันดับสี่นะอันดับสี่ก่อน
อันดับสี่ของวันนี้อันดับสี่ของวันนี้คือ
ก็คือหนึ่งสองสาม
1 2 3 ลาบ ลาบเพราะว่าลาบหมู ของมันซุกอ่ะมันบ่ได้อ่ะลาบซุกอ่ะอันนั้นบ่ได้เลยเธอแต่ต่อไปอันที่ 3 3 2 1มันหมู
มาได้ลาบต้องเป็นทุก อันดับสาม โอ้ผมมองตัวเอง
มันหมู ไม่ใช่ว่าบะลำนะไม่ใช่ว่าบะลำนะ
ทำไมถึงเป็นอันดับสาม ทำไมถึงเป็นอันดับสาม
ก็ไอสองนี้มันลำเหลือ
อันดับหนึ่ง
อันนี้หนึ่งในต้องลาบที่นี่เหมาะครับลาบ
หมู
เลียได้นี่เลียถ้วยเลย
<laughs> ลาบที่นี่เหมาะลาบที่นี่เหมาะแล้วก็ <coughs> สมเหตุสมผลราคาแบบแค่แปลงครับทั้งหมดประมาณเนี้ยประมาณ50-60 จานละ50-60ไข่ตัวมากินก็แถวแถวหน้าพายัพ
เส้นหลังโรงพยาบาลกรุงเทพ
เส้นหลังโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ไปดูแหมผู้เขาจะไปกินอย่างกันกับเที่ยงนี้กินไรกับไอห้ากินไป
คือถ้าถ่ายแบบถ่ายแค่นี้นะ
เออ
ถ่ายแค่นี้นะ ดูดีนะ
ดูดีนะดูดี ถ้าได้เกือบปุ๊บ
ถ้าถอยไม่